นี่นะคะโอ้ยน่าทานมาก
10 บาทเลยค่ะ
มาแล้วจ้า
นี่ค่ะทอดใหม่ๆแล้วก็เอาพัดลมเป่าให้อายร้อนก็ออกจะได้กรอบๆนะคะ10
อ๋อ
บาทได้เลยค่ะ
จ้ะ
มันส้มกับมันม่วงค่ะ
โอ้ยสีสดมากนะคะท่านผู้ชม
ก็มันจะได้แล้วทีนี้ถ้าทอดขึ้นมาใหม่ก็เป่าอายร้อนออกเลย
ค่ะ อื
มันจะได้กรอบๆมันจะไม่เหนียว
ม จ้ะ จ้ะ
ทำดีๆทำให้ลูกค้าแบบนี้ไปเลย
อันนี้ก็เริ่มแล้วนะพี่เริ่มละ
เห็นปะล่ะเราอายร้อนมันจะออก
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมตอนนี้เราอยู่กันที่ร้านขนมไข่เต่าทองนะคะกรอบนอกนุ่มในนะคะกระทงละ10บาทนะคะท่านผู้ชม วันนี้เรามาแนะนำร้านที่ตลาดเปิดท้ายวัดสามกอนะคะอำเภอ เสนานะคะจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะคะ ของถูกอีกแล้วค่ะท่านผู้ชม กระทงละ10บาทนะคะ เป็นขนมไข่เต่านะคะกรอบนอกนุ่มในนะคะร้านดั้งเดิมนะคะท่านผู้ชม นี่ค่ะ เดี๋ยวเราพาไปชมบรรยากาศในร้านนะคะ ร้านขนมไข่เต่านะคะท่านผู้ชม10บาทนะคะ นี่กระทงละ10บาทนะคะ
ถุงละ10 บาทจ้า
สวัสดีแม่ค้าด้วยนะคะ
ดีค่ะ
พี่เปิดร้านกี่โมงจ๊ะ
ถึงบ่าย 3อะค่ะ
บ่าย3 โมงถึงกี่โมงคะพี่
ค่ะ ที่นี่พี่มาวันแรกที่นี่ถึงกี่โมงคะ
2 ทุ่มเหรอคะพี่
ประมาณ2 ทุ่มนะ
2 ทุ่มประมาณ2 ทุ่มนะพี่ที่นี่
ประมาณ 2 ทุ่มขึ้นไปจ้ะเพราะพี่เพิ่งมาที่นี่วันแรก
ค่ะ อ๋อเพิ่งมาค่ะท่านผู้ชม
จ้ะพี่ขายแต่ที่แกนนะตลาดแกนอยุธยา
อ๋อเสาร์อาทิตย์เหรอคะ
ใช่ค่ะที่เสาร์อาทิตย์ที่ตลาดแกนที่นี่พี่เพิ่งมาวันแรก
อืม ค่ะเสาร์ อ๋อมาเปิดตลาดที่นี่วันแรกค่ะ
ใช่ใช่ค่ะลองดู
อืม
แต่แกนมาขายประจำที่นู่นเสาร์อาทิตย์
ค่ะ อ๋อ ตลาดแกนค่ะท่านผู้ชมไปอุดหนุนกันได้นะคะเสาร์อาทิตย์นะคะ
10 บาทจ้า
กระทงละ10บาทนะพี่อืม
ได้จ้ะ10 บาททุกถุงจ้า ได้ ทอดใหม่ๆนะคะ
มีมันม่วงนะคะแล้วก็มัน
จ้ามันม่วงมันต้มค่ะมันต้มแครอทได้ค่ะขอบคุณค่ะ
ส้มแครอทนะคะ
มันสีส้มกับมันม่วง
ค่ะ
10 บาทจ้าได้จ้า ถุงละ10 บาทจ้ะ กรอบนอกนุ่มในเลย
จ้ะ
จ้า
กรอบนอกนุ่มในค่ะท่านผู้ชม
ค่ะ10 บาททุกถุงค่ะ ลองทานได้นะทานได้เลย10 บาทได้ค่ะ
โอ้ ฟูมากค่ะท่านผู้ชม สวัสดีคุณลุงด้วยนะคะสวัสดีค่ะ
อะไร
กำลังทอดนะคะ จะเป็นมันแครอทกับมันม่วงนะคะคุณลุง
ครับผมใช่ครับ
ค่ะ
ไอ้ พวกแครอท
จ้ะ
มันม่วง
อันนี้คลึงให้มันฟูเหรอคะ
ช่วงนี้มันขาดตลาดครับให้มันฟูให้มันพองขึ้นหน่อย
อ๋อค่ะ
ต้องแบบต้องคึงหน่อยคึงให้มันขึ้นคึงให้มันขึ้น
จ้ะ
มัน
มีสองที่เองเหรอคะที่ขาย
มีแล้วก็อยู่แถวไอ้
ปกติพี่ขายมหาลัยอะค่ะแต่ลาดกระบังยังไม่เปิด
ตลาดผัก ตลาดไทย
อ๋อ
เจ้าคุณทหารลาดกระบัง
วิ่งไอ้แถวนั้นแหละครับตรงทางก็ลงแถวตลาดไทยน่ะ
ค่ะอ๋อแถวตลาดไทยนะคะ
ช่วงนี้คือโควิดเลยเข้าไปขายในมหาลัยไม่ค่อยได้ช่วงนี้
จ้ะ
มหาลัยปิด มันช่วงนี้ขาดตลาดหน่อย
จ้ะ
ไม่ได้มันทรงทำ
ค่ะ
นี่เขาเอามัน
อันนี้ขายขนมไข่เต่ามาแล้วกี่ปีอะคะ
ที่สุพรรณ ขายมาประมาณ15 ปีแล้วเนี่ย
15ปีโอ้ตั้งแต่สมัยหนุ่มๆเลยค่ะท่านผู้ชม หนุ่มๆสาวๆนะคะลูกโตหมดแล้วนะคะ
ลูกโตหมดเป็นสาวหมดแล้ว
มหาลัยจะปี3แล้วค่ะ
โอ้
ขายอย่างเดียว
อันนี้น่าจะหนักน่าดูนะคะเนี่ย <laughs> กล้ามขึ้นเลยนะคะท่านผู้ชม
เป็นเหล็กล้วนๆเลย เป็นเหล็กล้วนๆเลย
จ้ะต้องใช้เวลานะคะ
ต้อง คึงนานหน่อยอ่ะ
ช่วงนี้น้ำมันแพงนี่ได้ไหมคะพี่เนี่ย10 บาท
เลยค่ะ
กระทบมากเลยเนาะอืม
แต่เราก็ยังตึงราคาไว้ให้ลูกค้าแบบยังนี่อยู่
จ้ะ จ้ะ
ช่วยกันคนละครึ่งทาง
อืมค่ะ
ปีนี้มันขึ้นนานหน่อยมันไม่ค่อยลงปกติไม่ขึ้นนานขนาด
ขึ้นนานแล้วเมื่อไหร่จะลงหรือเปล่าไม่รู้ค่ะพี่
มาตั้ง3-4 เดือนแล้วมั้ง
ค่ะ
แพงมากเลยมันเลยขึ้นหมดเลยค่ะ
จ้ะ
ขึ้นไม่นานนะปกติมันจะราวๆสักเดือนสองเดือนนะ ไม่ค่อยขยับราคาลง
ค่ะ
ไม่ขยับมีแต่ขึ้นอ่ะคงตัวขึ้นอย่างเดียว ของขาดตลาดหน่อย
10 บาทค่ะท่านผู้ชม
มันโควิดเอากับเขาด้วย
จ้ะโควิดก็แย่นะคะแย่กันหมดเลยนะคะ
ขนาดเขานำเข้ายังมาไม่ค่อยมีเลย
เอามันมากี่โลคะวันหนึ่ง ที่ขายดีๆเลยค่ะกิโล
โอ้เยอะอยู่ตลาดแกมก็
แกงานแก้จะขายดีสุด 2 อาทิตย์อ่ะ
80
70-80 โลโอ้
เฉพาะมันนะยังไม่รวมแป้ง
ค่ะอืมสุดยอดค่ะ อันนี้ได้ที่แล้วนะคะ
ครับได้ละ
อืม
ขายอย่างเดียวไงคะก็เลย ทำยอดเราสักหน่อย
ค่ะอ๋อ เนี่ยได้แล้วค่ะท่านผู้ชม นี่นะคะโอ้โฮน่าทานมากค่ะ
10 บาทเลยค่ะนี่ค่ะทอดใหม่ๆแล้วก็เอาพัดลมเป่าให้อายร้อนเขาออกจะได้กรอบๆนะคะ10
มาจ้ะ อ๋อ
บาทก็ถูกค่ะ
ยังไม่กรอบ
จ้ะ
10 บาทเนาะ
ไม่ได้เลย
มันเป็นมันสุกต้ม มันส้มกับมันม่วงค่ะ
โอ้โฮสีสดมากนะคะท่านผู้ชม เอาพัดลมเป่าเพื่อความกรอบนะคะ
ได้ค่ะเป่าอายร้อนออกจะได้กรอบๆ
อืม
10 บาทก็ถูกค่ะ20ได้จ้ะ แล้วก็คนก่อนนะคะอันนี้มันจะเหนียวไป เอาตัวนี้กรอบๆเดี๋ยวพี่เป่าพัดลมก่อน จ้ะอันนี้กรอบๆ20นะคะ
ต้องรอให้เย็นถึงจะกรอบเหรอคะพี่
ต้องเอายังไม่ต้องเย็นก็ได้จ้ะเดี๋ยวเราเป่าอายร้อนออกสักแป๊บหนึ่งแล้วก็มันก็จะได้แล้วทีนี้ถ้าทอดกันมาใหม่ก็เป่าอายร้อนออกเลย
อ๋อ ค่ะ
มันจะได้กรอบๆมันจะไม่เหนียว
อืม จ้ะ จ้ะ
ทำดีๆทำให้ลูกค้าแบบนี้ไปเลย
อุ๊ยอันนี้ก็เริ่มแล้วนะพี่เริ่มแล้วเริ่มแบบ
เห็นปะล่ะเราอายร้อนมันจะออกใช่ปะเราไม่ต้องกลัวว่าเขาจะไม่ร้อน
อ๋อ ค่ะ
คือเราปล่อยให้อายร้อนเขาออกให้มันคลายความร้อนอ่ะ
ค่ะ
จะได้กรอบๆทำดีๆไปเลย
จ้ะ
ขาย10 บาทแต่ทำให้แบบลูกค้าแบบพอใจอ่ะใช่ใช่เพราะว่าเราขายอย่างเดียวไงคะมันไม่มีตัวเลือกไงก็ต้องทำแบบ
พรีเมียมเลยนะคะพี่ <chuckles> ค่ะ จ้ะ
ว่าให้ลูกค้าแบบนี้เลยอ่ะ
ค่ะ
วัตถุดิบก็ขึ้นแต่ว่าเราก็ยังตึงราคาไว้อยู่ก็
ยังไม่ขึ้นราคานะคะยัง10 บาทอยู่เหมือนเดิมนะคะ
ยัง ใช่ใช่ค่ะแล้วก็
ก็ 10บาทมา15ปีแล้ว
ใช่แต่ตั้งแต่ของที่วัตถุดิบยังถูกๆเลย
อืม ค่ะอืม
ก็ช่วงนี้แพงก็ยัง10 บาทเหมือนเดิม <laughs> ย่อมเยา
ย่อมเยาค่ะท่านผู้ชม
แล้วขาย 6ถุง 50ด้วย5แถม5แถม1
5แถม1อีกต่างหากโอ้โฮโพรโมชันอีกค่ะท่านผู้ชม
ใช่ใช่ 6ถุง 50
ค่ะ
5แถม1แต่พี่ขายอย่างเดียวไงพี่ต้องทำยอดอะไรแบบนี้ไงค่ะ
จ้ะ
ถ้าขายแพงมันขายออกยากไงก็คือ10 บาทถ้าลูกค้า
อืม จ้ะ ง่ายๆนะคะไปไวๆนะคะพี่
ใช่บางคนก็จะเอา2 3 2ก็เอาเองเขาแหละ
ค่ะ
คือเราไม่ต้องไปแบบว่าต้องขั้นต่ำ20อะไรเงี้ยเขาอยากจะซื้อ10
ค่ะ
บาทถ้าเขาอยากทานเยอะเด็กเยอะ
จ้ะ
เขาก็ซื้อ2-3 ถุงเอง
ไม่ได้นับลูกเหรอคะพี่
มันก็จะพอดีกระทงเพราะว่ากระทงพี่พับเองไง
อ๋อ
พี่ซื้อกระดาษ A4 ของโลตัสอ่ะแล้วพี่ก็มานั่งพับเอง
โอ
ก็เลย
้
<laughs> ลำบากไหมกว่าจะได้เงิน10 บาท
<chuckles> กว่าจะได้นะพี่
เฮ้ยทำแบบ แล้วของพี่เนี่ยไม่ได้ใช้กระดาษรีไซเคิลนะคะคือเราใช้กระดาษแบบใหม่เลย
ค่ะ จ้ะกระดาษใหม่เลยค่ะ
ใช่ใช่เราซื้อไปปึกมายกตั้งมา
ค่ะ
แล้วก็มานั่งพับเองขยายเองอะไรเงี้ย
จ้ะ
แต่ที่แกนคนเยอะกว่านี้ถ้ากินข้าวตลาดแกนคนเยอะกว่านี้
อืม
ถ้าตลาดแกนไม่ได้ไม่ค่อยมีเวลาคุยกันนะเนี่ย
ค่ะ
อย่างนี้ยังสบายสบาย
คือแบบ
ใช่ใช่
ยิงยาวเลยใช่ไหมพี่ยังไม่มีโอกาสได้ไปนะพี่ตลาดแกน
ลองไปดูนะลองไป
เสาร์อาทิตย์ใช่ไหมคะ
ใช่จ้ะคนเยอะมากลองไปดูนะเพราะว่าที่นู่นมันเป็นสินค้าหลากหลายด้วยแหละสินค้าก็หลากหลายอร่อยทุกอย่าง
อืม ค่ะ
ราคาก็ไม่แพง เพราะถ้าไปคุยกันที่นู่นไม่ได้คุยกันมั้งในเยอะนะ
จ้ะไม่ได้คุยเลยนะคะไม่มีเวลาเลยนะคะค่ะ
ไม่มีเวลา ที่นี่ก็ยังมาวันแรกก็ยัง
ค่ะ
ก็ยังได้ก็พอได้แหละลูกค้ามันก็มีฐานมาจากแกนอยู่แล้วไงก็เลยพอได้
จ้ะ อืม นี่ค่ะลงไปแล้วค่ะ
นี่น้ำมัน2 ปิ๊บนั่นแหละ
น้ำมัน2 ปิ๊บ
ครับผม
เนี่ยเหรอคะ2 ปิ๊บ
ครับ
โอ้
ครั้งหนึ่งอะแต่มันก็ไม่หมดหรอกแต่ว่าก็ เวลาเราทอด
แต่ก็ใช้เยอะค่ะ <chuckles>
ครั้งหนึ่งอะเราก็ต้องลงน้ำมันประมาณเนี้ย
อืม
ก็ยังเหลืออยู่
ถ้ามันตีไม่ถ้าน้ำมันน้อยมันจะไม่ฟูเลยนะ
อ๋อ
ถ้าหมดนะเพราะว่าพี่ไม่ได้ใส่ผงฟูผงอะไรนะคะ
ค่ะ จ้ะ
มันทอดทีละเยอะๆนี้
อืม
ถ้าน้ำมันไม่ถึงก็ ไม่ทันลูกค้า
ค่ะ
ตลาดใหญ่ๆ
ร้อนได้ค่ะ ต้องกินใหม่จ้ะเป็นมันสีส้มเฉยๆจ้ะ เป็นมันส้มกับมันม่วงค่ะ
มันไม่ถึงก็ไม่มันก็ไม่ลอย
จ้ะ
น้ำมันจะถึง
แต่ไม่เหนียวหรอกค่ะแต่ว่าเขาจะไม่ลอย
คือ
ถ้าทาน
กระทะเบอร์30
โอ้ กระทะเบอร์30ค่ะท่านผู้ชมใหญ่มากค่ะ
สีทองเลยมั้งประมาณ
ทอดแต่ละน้อยๆมันก็ขึ้นไม่ทัน
จ้ะ
กว่ามันจะสุก ใช้เวลา
มันจะสุกไม่ใช่อะไรนะกว่าจะสุก
ค่ะ
ร้อนได้ค่ะ
อ๋อมันก็จะเริ่มฟูขึ้นมานะคะ
ลอย
ค่ะ เป็นชั่วโมงเลยเหรอคะกว่าจะได้
ประมาณสัก15 นาที
อ๋อ
กว่าจะสุก
กว่าจะสุก15 นาทีค่ะท่านผู้ชม
ใส่ซอสไหมคะ
ค่ะสำหรับใครนะคะที่อยากมาอุดหนุนขนมร้านขนมไข่เต่าทองนะคะก็สามารถมาได้เลยนะคะที่ตลาดเปิดท้ายนะคะ วัดสามกอนะคะท่านผู้ชมอำเภอเสนานะคะจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะคะเปิดร้าน บ่าย 2 โมงนะคะถึง 2 ทุ่มนะคะท่านผู้ชม สำหรับวันนี้ขอบคุณทุกการรับชมและติดตามนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ สำหรับวันนี้ขอบคุณแม่ค้าพ่อค้ามากนะคะจ้าขอบคุณหลายๆจ้า